สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลสารสนเทศ หรือว่าขั้นตอนการจัดทำข้อมูลสารสนเทศนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกเลยที่ก่อนที่เราจะทำสื่อประชาสัมพันธ์ motion graphic อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลหรือว่าเนื้อหามาใช้ในการดำเนินเรื่องค่ะ และข้อมูลนั้นนะคะจำเป็นที่จะต้องเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นข้อมูลที่มีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนค่ะ งั้นเราจะมาดูคำว่าข้อมูลสารสนเทศนะคะว่าหมายความว่ายังไงบ้าง คำว่าข้อมูลหรือว่า Data นะคะ หมายถึงข้อเท็จจริงที่ยังไม่ได้รับการจัดการจัดรูปแบบหรือว่าผ่านกระบวนการจัดการข้อมูลค่ะ และคำว่าสารสนเทศนะคะ คือสิ่งที่ได้จากการนำข้อมูลที่เก็บรวบรวมไว้ มาประมวลผลเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ตามจุดประสงค์ค่ะ ดังนั้นคำว่าข้อมูลสารสนเทศนะคะ ก็คือข้อมูลที่ได้ผ่านกระบวนการประมวลผล เช่น การจัดเรียง การกลั่นกรอง หรือว่าการกำหนดรูปแบบมาแล้วค่ะ